วันนี้มาสวนส้มครับทุกคนโห ส้มเยอะมากครับเนี่ย เต็มพื้นที่ไปหมดเลยครับทุกคน ตอนนี้อยู่ที่เชียงใหม่นะครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากครับตอนนี้ครับ มาสามารถเด็ดกินส้มได้จากต้นเลยครับ สดๆเลยครับ เปรี้ยวหวานทานอร่อยมากครับทุกคน บรรยากาศนะครับก็จะมีสะพานไม้นะครับ ทุกคนเดินไปทั่ว รอบๆบริเวณสวนส้มได้เลยครับผม นี่ครับโอ้โห เฮ้ย สวยจริงสวยจัดครับทุกคน ดอกไม้นะครับ พืชไร่ขึ้นนะครับ บริเวณนะครับเชิงเขานะครับ ทุกคน สวยมากเลยครับผมมุมนี้ก็สวยนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยครับ ตอนนี้ สวนส้มครับ มากินส้มแล้วก็มาเดินเล่นนะครับ ทุกคนที่เชียงใหม่ครับ อันนี้เป็นทริปที่เรามาทานข้าวกลางวันนะครับ มากินส้มจนอิ่มแล้วนะครับเนี่ยแล้วก็เดินดูวิวธรรมชาติผ่านสะพานไม้ไผ่ครับทุกคน สดชื่นครับ อากาศดีมากครับทุกคน โอโซนดีมากเลยครับ ไม่เชื่อลองถามนักท่องเที่ยวครับ เป็นไงบ้างครับผม อากาศดีไหมครับที่นี่
อากาศดีมาก
ส้มอร่อยปะส้มอร่อยปะ
สดชื่นส้มส้มอร่อยมากหนูชอบส้มมากเลยอ่ะ
เอ๊ะ โอเค ดีมากครับทุกคน ดีครับ อันนี้ชื่อน้องอะไรครับเนี่ย
น้องใบเตยค่ะอันนี้น้องแป้ง
<laughs> โอเค เป็นไงครับ พี่แป้ง อากาศดีไหมครับที่นี่
โอ้ร้อนค่ะ
ร้อนนะครับ อ่ะพีชเป็นไงบ้าง
รู้สึกดีมากเลยค่ะ กินส้มจนจดขึ้นไปหมดแล้วค่ะเนี่ย
บินไกลเป็นไงขอ3คำครับ
สุดสุดสุด <laughs> เป็นไก่กินเยอะมาก
<laughs> อากาศดีมากครับทุกคน
หยุดไม่ได้
ไม่อยากทำงานแล้วครับเนี่ย อยากอยู่แบบเฉยๆแล้วเนี่ย มาฮีลใจครับวันนี้แบบอากาศดีมากโอโซนนะครับ ดี คืออากาศติดภูเขาเลยครับ อากาศเย็นไม่หนาวแล้วครับ เชียงใหม่เย็นๆ ได้ฟีลนะครับ ก็ขึ้นรถ อะไรอะ
แดง
รถแดงนะครับ ขึ้นเขามานะครับหูอื้อสักแป๊บหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่เห็นวิวธรรมชาติแล้วก็รู้สึก มีความสุขครับ มาพักกายพักใจนะครับทุกคน โอเค ก็เก็บภาพบางส่วนนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึงนะครับสวนส้มนะครับนี่ มีคนมาเก็บส้มนะครับ เยอะเลยครับผม โอเค ไว้แค่นี้นะครับทุกคน เชียงใหม่ไทยแลนด์ครับผม มีที่เที่ยวเยอะมากครับ บริเวณดอยอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีที่ที่เราจะไปไหว้พระก็ค่อนข้างจะเยอะครับผม อากาศดีมากครับนะตอนนั้นดอกสีแดงนะครับแต่ผมซูมให้ดูนี่ มีพืชไร่นะครับ ดอกไม้เต็มไปหมดเลยครับทุกคน เนี่ยครับ โอเคนะครับ เก็บบรรยากาศมาให้ดูครับทุกคน นี่สวนส้ม สวนส้มลายทางเลยครับ เสียค่าเข้าด้วยนะครับเนี่ย แต่สามารถกินส้มได้ครับทุกคน โอเคครับผม ไปแล้วครับ บาย